อยู่เผ่าไหนรักเธอถึงชอบลาหัวใจ อยู่เผ่าไหนรักไรสไม่มีจะมี อยู่เผ่าไหนรักช่วยพาไปดูสักที
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการทอกกระเทยอินออสช่องแม่บ้านกระเทยไทยในออสเตรเลียนะคะ มือนี้นะคะก็เฮ็ดงานของแต่แล้วก็เลย กลับมาบ้านก็เลยมีลูกค้าต่ออีกสองคนนะคะ ก็เลยได้มานวดอยู่บ้านอีกสองคนนะคะ นวดอยู่ห่าง อาจจะให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่นะจ๊ะร้านนวดเล็กๆของเรานะคะนะคะ พี่น้องก็พอได้กินน้ำร้านนวดน้อยๆนี่แหละเด้อเนาะค่ะเนาะอ่า ซุ่มมาลุ่มปุ่มปูเนี่ยอันมือหลังจังเสียนรีวิวใหม่นะคะ มือหลังจังสิรีวิวใหม่นะคะ ให้อีกห้องนึงแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าห้องกำลังซ่อมแซมนะคะ มือนี้นะเด้อพ่อแม่พี่น้องนางมีความรู้สึกว่านางอยากสิเอาเนื้อจิงโจ้มากินลองเบิ่งจักเทื่อหนึ่งนะคะ มาอยู่นี่ก็เกือบประมาณสองปีกว่าแล้วนะคะก็ยังบ่เคยกินเนื้อจิงโจ้เพราะหยังรู้บ่พอขับรถไปลางเทื่อมันกระโดดใส่รถคนน้ำกระต่ายน้ำข้างทางนะคะแล้วก็เป็นตุมูตุมีแต่หากนอนตายอากลากลางเทื่อก็อืดขึ้นอืดอยู่กามาสิเสียนกินนะคะ เพราะว่าจิงโจ้เนี่ยมันคือมีชุกชุมอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนหนู เหมือนอะไรบ้านเรา ถ้าบ้านเราก็เปรียบเปรียบว่าเป็นหนูพุกไปประมาณนั้นนะคะ หมายถึงว่าความความหลายของมันจังเสียคือคือมีไปทัวแบบเป็นแบบนั้นนะคะอ่าเขาก็เลยสิว่าเฮาบ่มาฮอดออสเตรเลียคันเฮาบ่ทันได้กินเนื้อจิงโจ้นะคะ มื้อนี้ก็เลยสิเอามาผัดกะเพรานะคะ พอดีละบ่รับแขกแล้วนะคะกะเลยจะไปเก็บกะเพราที่สวนสาธารณะนะคะ พี่น้องข้อยสิพาไปลักเอากะเพรานะคะพ่อแม่พี่น้อง ไปไปเอากะเพราแล้วก็ไปซื้อเนื้อจิงโจ้ในห้างกันนะคะ ไปกันค่ะ มาไปเอาใบกะเพรากันอย่าปากเด้อพี่น้องอย่าปากอย่าปากเด้อค่ะเด้อเพิ่นกระปลูกไว้ให้คนกินหั่นล่ะค่ะทำท่าว่ามาลักซื้อๆเฮาก็บ่ได้มาลักเอานะคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อกะเพรานะคะกะเพราไทยสัญชาติไทยโดยแท้นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะเขาก็จะลงมือเก็บกันนะคะมาดินะเขาก็เก็บไปแต่พ่อกินนะคะพ่อแม่พี่น้องอย่าเก็บไปหลายแล้วเก็บไปขายเพิ่นก็สิจับเด้อพี่น้องนะคะ เขาก็ให้ไปเก็บไปพ่อกินนะคะนะคะ อัน บางคนก็ว่าเนื้อจิงโจ้นะคะ มันอันขิวมันยาอันมันดันเหม็นสาบหรือจังใดคนก็ว่า แต่บางคนก็ว่ามันลีนกินแล้วบ่มีไขมัน บางคนก็ว่ากินแล้วก็แซ่บนะคะ แต่ว่าอีฉันก็เห็นมันตายอยู่ข้างทางอืดหืดอาดหาดข้อยก็ขี้เดียดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ลองกินเบิ่งแล้วมันสิโอเคบ่นะคะ ยุงกัด ก็ได้แล้วนะคะ ก็เอา เอามาพ่อกินนะคะ เด็ดไปพ่อกินนะคะ เดี๋ยวคนย่างไปย่างมาอีนี่มันเก็บอย่างวะกสบันดา วันนี้เขาก็ไปซื้อเนี่ยจิงโจ้นะคะ อยู่ในห้างกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสตอบอเสียงสตอบอ ฮอดห้างแล้วนะคะก็ใส่หน้ากากนะคะ ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ Social Distancing ห้ายืนไกลกันหนึ่งเมตรครึ่งนะคะ ไปกันเฮาบัดทีนี่ บักโมเปียงละสองดอล สี่สิบบาทนะคะ ก็เสียหมากพริกอันนี้ไปใส่น้ำได้พี่น้องเด้อนี่ หมากพริกอันนี้นะคะ เท่าใดล่ะฮะนะ หกสิบบาท อยากกั้นใจตาย ใส่ล่ะ เนื้อตัวนี้ นี่เด้ นี่นะคะ แคนการูนะคะ ก็คือเนื้อจิงโจ้นะคะ แต่อันนี้มันปรุงแล้วนะเนี่ย นะคะ นี่คือเป็นแบบปรุงนะคะ เราอยากได้เนื้อเนื้อแคนการูที่ไม่ปรุงนะคะ นี่บอ เป็นเนื้อสับ เนื้อซอย เนื้อซอยเท่าไหร่เก้าบาท ป๊าด อันปรุงแล้วยี่สิบเอ็ดดอลลาร์จะว่าเท่าไหร่สี่ร้อยกว่า อันบ่ทันได้ปรุงเก้าดอล เนี่ย ก็สิกินหลายปานนั้นอยู่บ่เอาห่อนี่แหละนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เก้าดอลนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เนื้อเนื้อจิงโจ้นะคะ แคนการูนะคะ อันนี้เก้าดอลลาร์นะคะ เก้าดอลลาร์นี่ก็ประมาณร้อยแปดสิบนะคะ ไปเมื่อเฮ็ดกับข้าวบัดนี้เฮาปะ อุปกรณ์ของเฮากันเลยนะคะ เมนหลักของมันกันเลยนะคะ เมนหลักนะคะ เนื้อจิงโจ้นะคะ ต่อไปเด้อเพราะว่าจิงโจ้ผัดกะเพราอันต่อมาก็คือกะเพราไทยที่เราไปเก็บนะคะกะเพราไทยนะคะเอาแต่ใบเอาดอกได้นะคะพริกนะคะ พริกหยวกนะคะ พริกหยวกค่ะพริกหยวกนะคะแล้วก็หอมใหญ่นะคะกระเทียมนะคะ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตาเด็กสมบูรณ์น้ำมันหอยอะไรก็ได้นะคะผงปรุงรสนะคะรสดีหรืออะไรก็ได้นะคะผงปรุงรสผงปรุงรสหมูนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะพริกไทยนะคะน้ำมันนะคะแล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำมันนะจ๊ะน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันน้ำมันเริ่มร้อนใส่เนื้อจิงโจ้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะจ๊ะ ทำไข่ดาวนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเด้ออันผัดจนมันสุกเด้อพี่น้องแต่ว่าเขาบอกว่าเนื้อจิงโจ้เนี่ยนะคะอย่าผัดให้มันสุก สุกเวอร์นะคะเพราะว่ามันจะไม่อร่อยข้นขวาเด้อแต่ว่าคนก็จะเอาสุกๆคนละขย่าน นะคะ ขึ้นพักไว้นะคะ ใบที่สองนะคะกินสองคนนะคะตุ้มไม้ ตุ้มไม้บอยูนะคะ หอมฉุนเลยนะจ๊ะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักลงไปเลยนะ แล้วก็ปล่อยให้มันอุให้น้ำของ อ่า ให้น้ำของอ่าหอมหัวใหญ่นะคะ ออกมานะคะรสค่ะ ชูรส อันนี้รสดีนะคะ เอารสไก่หรือรสหมูก็ได้นะคะ เดี๋ยวเค็มนะคะอย่าใส่เยอะนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันหอย พริกไทยป่นนะคะ ใส่เยอะๆเลยนะพริกไทยป่นเนี่ย ใช้น้ำตาลเข้าไปสองโบกแล้วพี่น้องเด้อ เร่งไฟค่ะ ใส่กะเพรานะคะพ่อไปเก็บมาแต่สวนจะใส่เบิร์ดนะพี่น้อง เพราะว่ามันจะขิวเกิน แต่ว่ามันก็โอเคนะมันดับกลิ่นนะคะ หอมนะคะพี่น้องเด้อค่ะหอมคักเด้อ smell good นะคะ อ่าเฮากับมาจัดใส่จานนะคะเข่าเฮาหุงไว้นะคะแล้วก็ตักไปใส่ไมโครเวฟนะคะ จัดใส่จานเอาไหม How much pour you like หมอ
Mm, lots.
อ่าโอเค <laughs> because he because he tastes already.
<laughs>
Oh, has he? <laughs>
Yeah.
Tastes good.
อ่าโอเค แล้วเราก็ตักอันนี้ใส่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ตักราดเลยนะคะ โอ้นะคะ kangaroo stir fry นะคะ นี่นะคะ มอง
Looks delicious. I'm just going to go and cook my mustard chicken.
Yeah.
<laughs>
แล้วกะ ยิบใส่เลยนะพี่น้องเด้ออันนี้เด้อเห็นไหมฮะ โอ้นะ อันนี้พอตุพ่อนะคะพ่อ can you introduce yourself for Thailand please?
Hi, Thailand. I'm Paul. สวัสดีครับ
อันนี้เป็นโสดนะคะ ยังไม่มีเมียเอาเรามารีวิวกันเถอะ how is it นะคะ เรามารีวิวเนื้อจิงโจ้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เอา คำแรกนะพี่น้อง อืม little bit sticky.
Choo choo.
Yeah, little bit sticky.
Yeah, kangaroo.
อืม
Kangaroos like that.
อืม
But tastes good.
but taste good. รสชาติดีแต่เหนียวนิดๆนะคะ รสชาติเหมือนเนื้อ ซิมมากันเด้อ You think like a pork?
Mm, no.
What do you think like that?
Kangaroo tastes like venison, right?
Mm.
Quite gamey.
What is venison?
They they call it gamey.
Jacob,
There's game meat, which is deer,
I've already just cooked
uh,
อ๋อ
it.
boar.
อ๋ อ
This is the very strong,
Honey mustard chicken on rice.
อ่า
Okay.
dark meat.
ฮะ
See you soon.
And they call it, yeah, gamey.
Bye.
Yeah.
Bye.
อืม
And good for health.
ข้อยผัดว่าเนื้อมันคล้ายๆว่าเนื้อ เขาว่ามันเนื้อคล้ายๆเนื้อกวางเนื้อเอยแต่ข้อยบอกข้อยก็ว่าคล้ายๆว่า รสสัมผัสของมัน texture ของมันนะคะ จะคล้ายๆคล้ายๆกับเนื้อวัวผสมหมู แต่กลิ่นจะไม่ใช่นะคะ เดาเอาเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ก็รสชาติจั่งซั้นอีหลีนะคะ ไม่มีไขมันด้วยนะ
Good job.
Thank you. You some want some fish sauce or not? If you want salty.
Um, this is perfect.
อืม อืม
And better than what I was gonna cook. Noodles. <laughs> Instant noodle. <laughs> Oh, a lot of mosquito.
Yeah.
Mm, mm, mm.
โสดไม่มีเมีย ต้องการสาวไทย ใครอยากได้ติดต่อมา จะขอเบอร์ไลน์ให้นะคะ I say you looking for girlfriend.
No, thank you.
<laughs>
I just want to eat lots of food. <laughs>
But girlfriend Thai girlfriend make a lot of food for you นะ This from I have a I have subscribe about one thousand, maybe one thousand lady looking. Yeah. อืมอร่อย
อร่อย
แซ่บพี่น้อง
I'm so lucky.
อืม ใครอยากรู้พี่พอเป็นใครนะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ สิแนะนำพี่พ่อเต็มๆนะคะ ว่าพี่พ่อเป็นผู้ใดนะคะ Next clip I will introduce Mister Paul full introduce for you if you interesting. Just comment me please. โอเค มื้อนี้เฮากันลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย Today we have to go say goodbye to people. โอเค
Bye bye.
สวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
See you next time.